กินรสไหนดีผสมทุกรสเลย
ใช่แต่
ผสมเยอะๆนี่ผมจะร่วงไหม
รส ไม
ไม่ร่วง
่ร่วงอร่อยอร่อย
ไม่ร่วง อร่อยแน่นอนใช่ไหม
ใช่
ขออนุญาตถอดแมสนะฮะ
100% จ้ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมก็พิเศษนิดนึงเพราะว่าวันนี้ครับตังพามาอยู่ที่ร้านไก่เขย่านะฮะที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในย่านนี้เลยนะครับย่านนี้ย่านไหนผมก็ยังไม่รู้แต่อยู่แถวใกล้ๆวัดท่าไม้
ย่านบางประแดง
<laughs> แล้ววันนี้แม่ค้าใส่เสื้อทีมงานที่เป็นทีมงานเหมือนกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะแล้วคือปกติงานอดิเรกของนางก็จะเป็นการขายไก่
ไก่เขย่า
เขย่ายังไง คือ
ก็
นี่เขย่ายังมีท่าเขย่าปะ
มี
อ๋อมีท่าเขย่าด้วย
เก็บไว้เป็น signature ก่อนสิคะขอทอดก่อนนะ
ที่ทอดอยู่ในกระทะตอนนี้นี่คือ
อันนี้คือหนังไก่
หนังไก่ปกติแล้วเราจะขายอะไรบ้าง
มีขายเอ็นไก่ทอดหนังไก่ทอดแล้วก็ปีกไก่ทอดปลายปีก
ทุกอย่างคือเขย่าหมดเลย
สามอย่าง แล้วก็มีสันในอีกสันในจะขายเป็นไม้จะเขย่าก็ได้ไม่เขย่าก็ได้
ที่ อ๋อ <laughs> บอกได้
ไม่เขย่าก็อร่อย
คือหนังไก่ยังไม่เขย่าก็อร่อยอยู่แล้วถ้าเกิดใครเคยกินที่หนังไก่
ใช
กรอ่บนะฮะแต่เขย่าคือการที่ใส่ผงเขาเรียกผงอะไรนะ
ผง
ผงรส
ปรุงรสรสต่างๆก็จะมีปาปริก้าบาร์บีคิววิงแซ่บ hot spicy
อะไร อ่าฮะ
ต้มยำ
อ่าฮะ
ใช่ก็ลูกค้าก็สามารถเลือกได้เลย
คือจะมี ประมาณ 6รสชาติ
ใช่ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ตามใจลูกค้าเลย
ปกติรสชาติไหนที่อร่อยสุด
อร่อยสุดใช่ไหมก็จะเป็นปาปริก้าบาร์บีคิวแล้วก็วิงแซบสามรสนี้จะเป็นรสที่แบบว่าออกดีมากใช่
signature เลย ออกดีมาก
แต่ก็จะมีลูกค้าที่แบบ ชอบผสมหลายใจ ประมาณนี้
ไม่รู้จะกินรสไหนดีผสมทุกรสเลย
ใช่แต่
ผสมเยอะๆนี่ผมจะร่วงไหม
รส ไ
ไม่ร่วง
ม่ร่วงอร่อยอร่อย
ไม่ร่วง อร่อยแน่นอนใช่ไหม
ใช่
ขออนุญาตถอดแมสนะฮะ
100% จ้ะ
<laughs> ร้อนโอเค
ร้อนมาก
นี่คือเริ่มเหลืองแล้วอะ
ใช่แต่ต้องรอกรอบก่อนนะ
ลักษณะเขาเนี่ยเหมือนกับการทอดเกี๊ยวทอดป่ะ
เกี๊ยวจะสุกเร็วกว่า
อ๋อเกี๊ยวสุกเร็วกว่า
เพราะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นของสดอันนั้นมันจะเป็นของแห้งมาแล้ว
คือใช้เวลาแบบว่าทอด นานกว่า
ใช่
อ๋อ
ไฟก็จะต่างกันตัวนี้จะใช้ไฟแรงตัวนั้นจะใช้ไฟอ่อนถึงกลาง
ปกติเราขายราคาเท่าไหร่บ้าง
ถ้าเป็นหนังขีดละ25
อ๋อขายเป็นขีด
ใช่หนังจะขาย
ชั่งโลยังไงอ่ะอ๋อนี่ตาชั่ง
ใช่เรามีตาชั่งถ้าเป็นหนังขีดละ 25 เอ็นขีด30
อ๋อ อ่าฮะ อ่า
ปีก7ชิ้น10 บาทสันในไม้ละ10
อ่า อ๋อผมเป็นคนที่ชอบกินหนังไก่อยู่แล้วนะฮะวันนี้ก็เลยบอกว่าที่จริงคือวันนี้ไปถ่ายงานกันมาแล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเปิดร้านเนี่ยอยากตามมาดูที่ร้านจังเลยเพราะว่าบอกหลายรอบแล้วว่าจะมาแต่ไม่ได้มาสักทีนะฮะไปอีเสิร์ตดีมอ
ใช่ อ่ะขยับหน่อยนะคะ ใช่ ก็จะเต็มยศหน่อยนะเพราะว่าเราไปทำงานกันมา
ใช่ฮะนี่ครับ โหท่าทอดยังสวยเลยอ่ะแม่ค้า
แม่ค้าสวยทุกช็อตค่ะ
ถูก ต้อง ระวังน้ำมันโดนหน้าตากล้องนะฮะ เออโหยแจ๋วอ่ะ
โดนหน้าได้แต่อย่าโดนกล้องเป็นพอนะจ๊ะ
<laughs> เอาหน้ามารับแทนกล้องได้นะ <laughs> เฮ้ยฝีมือมากเลยเมื่อกี้ลองโยนแล้วโยนไม่ได้อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวก่อนนะเสด็จให้มันแห้งแล้วไปจุ่มน้ำมันอีกคะ
ก่อนนะ อยากรู้ว่ามันกรอบหรือเปล่าเราต้องเสด็จมันขึ้นถ้ามันเสียงดังกุ๊บกุ๊บก็แสดงว่ากรอบอันนี้ยังไม่เท่าไหร่
อ๋อ อันนี้ฟังจากเสียงเลยนึกว่าแตงโมแบบดีดแบบ เสียงนะ
ร้อน
ร้อนจริงวันนี้
เหงื่อตกยางออกไปเลยจ้ะ
อ่ะเราขายอยู่ตรงไหนดีกว่าลืมถาม
แยกบางประแดงเลยจ้ะข้างเซเว่นนะ
แยกบางประแดงเจอเซเว่นก่อนนะฮะจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าร้านนะฮะร้านอยู่มุมๆหน่อยอยู่ข้างๆร้านส้มตำ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะเพราะผมหลงทางมาแล้วเมื่อสักครู่นี้
<laughs>
<laughs> หาไม่เจอ
บอกเลยว่าตรงเนี้ยอร่อยทุกร้านเด็ดทุกร้าน
เออ ส้มตำก็อร่อยใช่ไหม
ส้มตำอร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยพิซซ่าอร่อยและเด็ดสุดก็คือไก่เขย่าเลยจ้ะ
ไก่เขย่าอร่อยนะฮะ
ไม่ค่อยจะ present เลยนะคะ
ที่แซ่บกว่าไก่เขย่าคือแม่ค้าแล้วแหละ
แม่ค้าเลยจ้าลูกน้องของคุณแม่แสงเลยค่ะ
โอเคอ่ะมา
เอาก่อนนะรอมันเย็นก่อน
เดี๋ยวเราเขย่าโชว์เลยมา
ถ่ายยังไงก็ได้อย่าให้ฉันมีเหงื่อนะดูเหงื่อฉันไหลขนาดนี้
<laughs> ยังไงก็ได้ให้ฉันสวยเราพูดแบบนี้ต้องพูดแบบนี้โอ้โหน่ากินมากอ่ะ
ใช่เธอ ถ้าฉัน
โอ้ น่ากินจัง ปาปริก้าไปก่อน เขย่าในกล่องเลยใช่ไหม
แซ่บๆไหมคะ
เอาแซ่บๆใส่เยอะๆเอาแบบให้ผมแม่รู้ <laughs> มา เป็กต้องเอาให้เห็นด้วยนะมา
รสนี้จะเป็นรสแบบ signature หน่อยนะเพราะว่าลูกค้าชอบ
อ่ะฮะ เป็กให้เห็นคนด้วยสิ ครับ
เธอต้องเอาให้เห็นฉันสวยๆนะฉันไม่ยอมนะ
ใช่ คือหลังจากที่ใส่ผงทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว
ก็ปิดฝากระป๋อง
ดูท่าเขย่าแม่ค้าดูท่าเขย่าโอ้ดูแม่ค้าด้วยเป๊กไข่เห็นแม่ค้าด้วยสิมา
แล้วก็
ดูท่าเขย่าเขา
ขอไปทำนมก่อนนะ
ขอทีนึงขอทีนึง ร้อนมากพอเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไม่ได้กิน สังเกตแม่ค้ากล้ามแขนขึ้นอันนี้
ถูกค่ะ
แล้วก็ใส่ถุง
ใช่แล้ว
หยิบชิมได้เลยปะ
ได้เลยค่ะ
อุ้ยร้อนมากร้อน
ร้อนนะ เพราะว่าเพิ่งขึ้นเลยกรอบไหมคะ
กรอบแล้วอร่อย
อย่างนี้ต้องทำคลิปไอ้นั่นแล้วอ่ะ
แล้วอร่อยนะ
MSMR อะไรนะ RSMR หรืออะไรสักอย่างอ่ะ
เราขอกินให้กล้องดู
หยิบได้เลยค่ะ
นี่ไก่เขย่าเฮ้ยอร่อยจริงเคยกินไก่เขย่าแล้วแบบเพราะมันเพิ่งขึ้นจากกระทะปะ
<laughs>
อันนี้ไม่กรอบ <laughs> หนูรีบเขย่าไป
อ่ะเดี๋ยวหยิบอันใหม่นะ
คือเด็ดมากนะฮะ
ก่อน
เสร็จแล้วไก่เขย่านะฮะต้องบอกว่าอร่อยมากกรอบมากนะฮะใครที่สนใจก็มาทาง
ฮะมาทาง วัดเทียนดัดค่ะอยู่ซอยวัดเทียนดัดเลยสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนเข้ามาจนมาถึงแยกบางประแดงเห็นเซเว่นแล้วก็เลี้ยวเข้ามาได้เลย
ก็คือจอดรถตรงเซเว่นได้เลย
ใช่
ร้านอยู่ตรงนั้นแหละหาไม่ยากแม่ค้าสวยๆนะฮะถ้าหาว่าแม่ค้าสวยไม่เจอก็ทำตามเบอร์แล้วจะสวยเอง <laughs> ก็ยังมากินกันได้นะครับผมกับไก่เขย่าแบตจะหมดแล้วเดี๋ยวไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย